วิธีการใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ยัดไม่ลงว่ะ
วิธีการใส่แรมนะครับ นี่คือแรมครับ เป็นแผงอย่างนี้นะครับ วิธีการใส่ก็คือหันไอ้ด้านตรงนี้ครับ ช่องรูตรงนี้ครับ ให้ตรงกับสล็อตแรม แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ กดแรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเมนบอร์ดพังครับ ถ้าได้ยินเสียงอย่างนี้ก็คือมันแน่นแล้ว ลองจับดูได้ครับ ก็สำหรับการใส่แรมก็เรียบร้อยแล้วครับ
ขั้นต่อไปเป็นวิธีการใส่ LAN card นะครับ มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ครับ ช่องเขาเรียกว่า PCI มั้งนะ ใส่เข้าไปเลยครับ ดูขั้วให้มันตรงกัน มันก็เหมือนกับยัดแรมเมื่อกี้ครับ กดให้มันลงล็อกมันก็จะเข้าแล้วครับ
ไม่ใส่กันเล่นเน็ตไม่ได้นะครับ
บางตัวมันก็จะมีน็อตให้ไข เสร็จแล้วมันก็จะมีถ้าเป็นไวเลสก็เสียบตัวรับสัญญาณเข้าไปครับ ที่ตูดมันนะครับ การใส่ CPU นะครับ CPU ใช่ CPU ตอนนี้มันน่าจะลอกหมดแล้วไอ้ตัวนี้ เห็นซิลิโคนนะครับ มันละลาย ใช่ไหม
เอาไว้ยึดเหนี่ยวให้มันติด
เพื่อนบอกว่าเอาไว้ยึดเหนี่ยวให้มันติดครับ
มึงจะเอาอย่างนี้ลงคลิป
ซิลิโคนเจลครับ เนี่ยการใส่
วิธีแรกครับง้างกระเดื่องครับของซ็อกเก็ตบนเมนบอร์ดออกนะครับ
ใช่งั้นก็ดึงออกครับ แล้วก็
เราค่อยๆวาง CPU ครับลงไปบนซ็อกเก็ต
วางด้านไหน
สังเกตที่ร่องบริเวณของขอบทั้งสองด้านของ CPU นะครับ
ร่องของ CPU นะให้มันตรงกัน
พอวางเรียบร้อยแล้วก็โยกฝาครอบปิดลงมาครับแล้วก็โยกกระเดื่องกลับเข้าที่
ใช่ครับ แล้วก็เอาฝาครอบปิดลงมาฮะ
นี่กระเดื่องนะครับ นี่กระเดื่องนี่ฝาครอบ
แล้วก็เอากระเดื่องปิดครับ
มึงจะเอาอย่างนี้จริงอ่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับต่อไปครับวิธีใส่ heatsink ตัวระบายความร้อนบน CPU นะครับวิธีใส่ครอบบน CPU มันจะมีรูทั้ง4นะครับก็ใส่ให้ถูกด้านยัดให้ตรงรูนะครับ เสร็จแล้วครับจะให้แน่นก็ต้องไขน็อตก่อนนะครับเดี๋ยวมันหลุด เมื่อไขน็อตจนแน่นแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับการใส่ heatsink ครับบน CPU นั่นเอง ครับต่อไปเรามาดูวิธีการใส่ Optical Drive หรือ CD-ROM DVD-ROM ที่รู้จักกันนะครับวิธีใส่ก็ใส่ตามช่องเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมาก หันหน้าออกให้ถูกนะครับ ดันเข้าไปแน่นๆครับหันหน้าให้ถูกครับก็แค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรครับสำหรับ Optical Drive
ขั้นตอนการใส่ Reader Card นะครับ หรือ Card Reader นั่นแหละ เหมือนกัน ใส่ตามช่องเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีสล็อตของมันอยู่ แล้วก็ดันเข้ามาให้มันแน่น แล้วก็เอาสายนั้นเดี๋ยวค่อยเสียบครับ เสร็จแล้วมันก็จะเหมือน CD-ROM นะครับ อยู่ตรงแผนเดียวกันนะครับ ต่อไปการใส่ power supply นะครับ <coughs> ก็ช่องของมันก็จะอยู่ตรงด้านหลังเคสนะครับ ดูตามล็อกของมันให้มันเข้าล็อกนะครับ เอาสายที่มันยืดออกมาเนี่ยไว้ด้านในเคสนะครับอย่าไว้ออกไว้ข้างนอกหันพัดลมของตัว power ออกมานะครับ แค่นี้แหละครับ การใส่ของมันดันให้ตรงล็อกก็จะเข้าเลย แล้วก็มันจะมีน็อตให้ไขตามรูนะครับ การให้มันแน่นมันโฟกัสเนี่ยครับรูน็อต